เกิดอุบัติเหตุนะคะรถกระบะชนกัน3คันรวดค่ะเสียงดังสนั่นทำให้รถเสียหลักไปคนละทางนะคะเคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ค่ะ
อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกาวันนี้ที่บริเวณก่อนถึงสี่แยกไฟแดงศาลากลางจังหวัดมหาสารคามหลังใหม่เส้นทางมุ่งหน้าไปจังหวัดร้อยเอ็ดโดยที่เกิดเหตุพบรถกระบะ3คัน คันแรกเป็นรถกระบะอีซูซุบรรทุกของแช่เย็นสีขาวหมายเลขทะเบียน 1 ทพเท่าบใบไม้ 471 กรุงเทพมหานครเสียหลักลงข้างทางและรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์ 4 ประตูหมายเลขทะเบียนกไก่งองู 1525 กาฬสินธุ์จอดอยู่ข้างทางมีรอยเฉี่ยวชนบริเวณด้านหน้าตัวรถและอีกคันนะคะเป็นรถกระบะอีซูซุ 4 ประตูรุ่นใหม่สีขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่คอควาย 7241 นครราชสีมาจอดอยู่กลางถนนมีร่องรอยถูกเฉี่ยวชนที่บริเวณประตูด้านข้างฝั่งซ้ายและกระจกแตกโดยนายถั่วเขียวเจ้าของรถกระบะอีซูซุ 4 ประตูรุ่นใหม่สีขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่คอควาย 7241 นครราชสีมาผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าตนจอดรถติดไฟแดงที่แยกศาลากลางจังหวัดมหาสารคามหลังใหม่พอถึงสัญญาณไฟเขียวทันใดนั้นนะคะรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์ 4 ประตูรุ่นเก่าหมายเลขทะเบียนกไก่งองู 1525 กาฬสินธุ์ที่จอดตามหลังได้พยายามออกตัวเบี่ยงซ้ายแซงขึ้นไปอย่างรวดเร็วทำให้รถกระบะบรรทุกของแช่เย็นหมายเลขทะเบียน 1 ทพเท่าบใบไม้ 471 กรุงเทพมหานครที่วิ่งมาจากด้านหลังด้วยความเร็วชนเข้าที่บริเวณแถบด้านซ้ายนะคะของกระบะ 4 ประตูรุ่นเก่า โดยในขณะที่ชนนะคะทำให้เกิดเสียงดังสนั่นโดยแรงกระแทกทำให้รถกระบะของรถบรรทุกของแช่เย็นเสียหลักลงข้างทางส่วนกระบะ4ประตูรุ่นเก่ากระเด็นไปชนรถของตนที่จอดอยู่ด้านหน้าทำให้ประตูด้านซ้ายได้รับความเสียหายซึ่งเคราะห์ดีค่ะที่อุบัติเหตุในครั้งนี้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด